ทำไมนะครับถึงต้องใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับ มลพิษจากถุงพลาสติกมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการการผลิตนะครับ จนถึงกระบวนการทำทำลายนะครับ หรือกำจัดขยะเลยทีเดียวนะครับ เพราะทั้งนั้นในการผลิตและทำลายดังกล่าวก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นในบรรยากาศของโลกเรานะครับ และก๊าซนี้นะครับยังคงอยู่ไปและทำลายชั้นโอโซนของโลก ดังนั้นยิ่งมีการใช้ถุงพลาสติกมากเท่าไหร่นะครับ ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศของโลก จากการผลิตกำจัดขยะถุงพลาสติกก็จะยิ่งสูงมากขึ้นนะครับ แล้วทำไมนะครับถึงควรใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกมีข้อเสียที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องอายุการใช้งานของมันนะครับที่สั้นมากนะครับ เป็นการใช้เพียงครั้งเดียวที่เสียส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะถุงพลาสติกแบบหูหิ้วนะครับ แน่นอนนะครับ ถึงวันนี้เราต่างได้รู้ว่าโลกนะครับให้ความสำคัญรณรงค์ให้มาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันแล้วนะครับ การใช้ถุงผ้าถือเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับ ทุกคนให้ความสำคัญและสามารถทำได้ง่ายทำในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ เชื่อว่าทุกคนนะครับก็อาจจะมีถุงผ้าติดบ้านอยู่แล้วนะครับ ลองมาอ่านบทความนี้นะครับก็อย่าลืมมาออกมาใช้กันนะครับ ถ้าคนเรานะครับใช้ถุงผ้านะครับสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับ จะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้มากกว่าการใช้ถุงผ้านะครับ ช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้นะครับ ใช้ถุงผ้าสามารถซักทำความสะอาดได้ง่าย นุ่มสบาย ช่วยลดโลกสภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะครับ สามารถพกพาติดตัวได้ง่าย และติดรถพร้อมใช้ในทุกโอกาสนะครับ สนใจงานสกรีนถุงผ้างานผ้าดิบผ้าแคนวาสผ้าสปันบอลนะครับ ด้วยเทคนิคสกรีนรูปแบบต่างๆ กำหนดขนาดได้ตามใจคุณครับ ติดต่อสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ